สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
มันมันหล่อแบบ หล่อแบบหล่ออะ กินอะไรเข้าไปวะ โอ้ถ้าถ้าหล่อได้อย่างนี้สักปีหนึ่งนะ งานผมคงแบบ ใช่คนเดียวกับที่มาห้วยไร่ไหมคนเดียวกันครับ แต่อันนั้นยังไม่หล่อมากแต่อันเนี้ยมัน สอยจุสอยจุ
แสดงว่าเอ่อ feedback ดีเหรอคนชมเยอะเหรอ
คนชมเยอะเลยไม่มีใครคัดค้านในเรื่องความหล่อผมเลยอะ
ยังไม่จบ ก็คนมันหล่ออ่ะ
เอาผมลองผมลองเผลอนะผมลองเผลอ
ไอ้บอก
เอ้า ดูดินี่แค่เผลอนะแบบเผลอ สมมติสมมติหลับสมมติหลับ หล่อ
มุมมุมนั้นมุมเธอหล่อก็ไม่หล่อมุมนี้ดิ
นี่นี่นี่เอามุมนี้มุมนี้เผลอเผลอเผลอนั่งแบบประมาณว่านั่งนั่งดูทีวี
ก็หล่อ ก็หล่อ
ก็หล่อฮะ
เออ วันนี้เซ็ตผมสิ นี่ไงเซ็ตเหมือนใน fitting เลย เม็ดไหนสองเม็ดค่ะ
โอ้โหทาลิปเข้าไป คนแบบจิตอ่อนๆนี่ตายได้เลยนะ <coughs> คนที่แบบกำลังดวงตกแล้วดูเนี่ยผมดูผมทาลิปนี่ตายได้เลยนะ ความหล่อมันแบบทะลุทะลวงอะ ผมยังไม่เชื่อว่า อันนี้ผมหรือเปล่าเนี่ยมัน หล่อผิดหูผิดตา
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ